สวัสดีครับ วันนี้บ่นไปเรื่อยพอดแคสต์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Adidas Stan Smith นะครับ ว่ามันน่าสนใจยังไง พอดีว่าช่วงนี้เราสนใจรองเท้ารุ่นนี้อยู่ในระดับหนึ่งเลย ก็ต้องบอกกันนะครับว่า Adidas Stan Smith เนี่ยเป็นรองเท้าเทนนิสมาก่อนนะ เพราะว่าในยุคปีประมาณ หนึ่งเก้าหกห้า เนี่ยกีฬาเทนนิสถือว่าเป็นกีฬาที่รับความนิยมในระดับที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ โดย Original Name จริงๆของ Adidas Stan Smith เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นชื่อนี้มันชื่อว่า Adidas Robert Hewlett นะครับ โดยคนที่ โดยคนที่แบบเป็นเรียกว่าต้นแบบเลยก็คือคุณโรเบิร์ตเฮลเลตซึ่งเขาเป็นนักเทนนิสชาวฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันก็ถูกมีการเปลี่ยนชื่อมาแล้วเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน เขาบอกว่าตอนแรกเลยครับต้นกำเนิดจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับมันเป็นรองเท้าเทนนิสที่ดูมีความเรียบง่ายมาก แล้วก็ดูมีความผิดแปลกประหลาดไปจากตัว Adidas ทั่วไปอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย Adidas เราจะรู้จักในนามที่เป็นแบรนด์สามแถบอะคือหลายคนคุ้นอะ Adidas ต้องเป็นแบรนด์สามแถบกับอีใบไม้อะไรนั่นแหละ แต่ว่า Adidas นะครับ ถ้าตัวไหนที่มันเป็นลายแบบเรียกว่า ลายแบบ performance อะไรเงี้ยก็เป็นแบบสามแถบเนาะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไอตัว Adidas Stan Smith นะครับมันไม่ได้ถูกเป็นสามแถบเนาะมันใช้ในการเป็นจุดเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วเป็นจุดแบบขนานกันสามอันอย่างเงี้ยใครที่เคยเห็นก็น่าจะรู้อยู่เดี๋ยวเราจะแทรกรูปให้นะครับ โดยคนที่คิดจะทำแบบ จะทำตัว Adidas Stan Smith ขึ้นมาเนี่ยก็คือ Horst Dassler ซึ่งก็คือลูกของคนก่อตั้ง Adidas นั่นแหละครับ โดยเขาเนี่ยออกมาเป็นรองเท้าเนี่ยนะ ออกมาเป็นรองเท้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือประมาณแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ว่าได้ที่ว่าใช้ชื่อว่าเป็น Adidas อ่า Adidas อะไรนะ Adidas Robert Hewlett เนาะก็คือถือว่าเป็นแบบหนึ่งในรองเท้าที่น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณโรเบิร์ตเฮลเลตเนี่ยเขาก็ได้ทำการแขวนแร็กเก็ตก็คือเลิกตีเทนนิสไปเนี่ยก็เลยทำให้ Adidas เนี่ยตัดสินใจที่จะแบบหา endorsement คนใหม่ที่แบบอยู่ในวงการเทนนิสอย่างเงี้ยเลยเหมือนกับว่าหาหาเรียกว่าหาไอคอนคนใหม่เออให้แบบ ให้แบบมันมาเข้ากับธีมรองเท้าที่เป็นรองเท้าเทนนิสนะไปมาๆเนี่ยจับพลัดจับผลูไปไปเจอคุณ Stan Smith นะครับโดยแบบโดยเหมือนกับว่าเขาก็ได้เชิญคุณ Stan Smith ได้มีการเซ็นสัญญากันเนาะเพื่อแบบให้มาช่วยหน่อยแบบ ช่วยเพื่อจะแบบว่า เออโปรโมทรองเท้าให้หน่อยมาเป็นแบบไอคอนให้หน่อยอย่างเงี้ยโดยอ่าในปีแบบก็เหมือนกับว่าแบบก็มีการเซ็นสัญญากันนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนาะคุณ Stan Smith ก็ได้ sign contract กับ Adidas แล้วก็ถือว่าแบบเรียกว่าไงเดี๋ยว เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นสัญญาที่เป็น contract แบบอันดับ สิบสาม จากทั้งหมดเอ่อห้าสิบ ที่แบบเป็น influence ที่แบบมาอยู่ในวงการสปอร์ตอะไรประมาณนี้แหละมันเข้าใจยากหน่อยนึงแต่ว่าเอาเอาง่ายก็คือว่า Adidas นะครับตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อรองเท้าครับจากโรเบิร์ตเฮลเลตนะจาก Adidas Robert Hewlett rename เป็น Stan Smith เนาะแต่ว่าในในหลังจากที่แบบคุณ Stan Smith เนี่ยเขาเซ็นสัญญามาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนาะกว่าจะได้เปลี่ยนอะไรต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยก็มาเข้าที่เข้าทางก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากับว่า ห้า ปีเนี่ย ห้า ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเขาได้ทำการลบเอาคำว่า Hewlett นะครับออกจากตัวลิ้นรองเท้าเนาะแล้วก็มีการใส่คำว่า endorsed by Stan Smith เข้าไปเนาะก็ถือว่าเป็นการ official rename ที่แบบค่อนข้างนานเหมือนกันนะเพราะว่าลองเราลองเทียบไทม์ไลน์อยู่นะว่าคุณ Stan Smith อะเซ็นสัญญามาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต่ว่าอะไรกว่าจะลงตัวเนี่ยก็ผ่านไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เลยก็ว่าได้ แล้วก็ถัดมาครับยุครุ่งเรืองของ Adidas ที่แบบเป็น Stan Smith เนี่ยมันบูมขึ้นมาหนักๆเลยก็คือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับมันมีรายงานออกมาว่า Stan Smith เนี่ยถูกขายไปมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคู่เนาะแล้วก็ถูก list ลงใน Guinness World Record ด้วยแล้วก็ ในปีแบบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยมีการรายงานต่อนะครับว่า Stan Smith เนี่ยถูกขายไปแบบมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านคู่เลยก็ว่าได้ แล้วก็พอมาอยู่ในช่วงแบบยุคต้นต้น สองพัน นะครับยุคต้นต้น สองพัน สองพัน อ่าประมาณ สองพัน ปลายๆประมาณแบบปี สองพันเจ็ด สองพันแปด อย่างเงี้ย Adidas Stan Smith นะครับได้มีการแบบเรียกว่าออกเวอร์ชันใหม่เขาเรียกว่า Adidas Stan Smith สอง ซึ่ง Adidas Stan Smith สอง เนี่ยมันจะมีความต่างจาก Adidas Stan Smith รุ่นแรกอย่างนึงก็คือว่าตรงบริเวณส้นรองเท้าครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Original หรือว่ารุ่นแรกสุดเนี่ยมันจะมีเป็นรูป อ่าไอรูปสัญลักษณ์ของ Adidas ใช่ปะแล้วก็จะมีคำว่า Stan Smith เขียนอยู่แต่ว่าไอตัวใหม่เนี่ยจะมีแค่รูปโลโก้ของ Adidas Original อยู่เฉยๆเนาะก็ถือว่าเป็นการแบบ เรียกว่าเป็นการแบบว่าเป็นการแบบเปลี่ยนรูปโฉมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าจริงๆแล้วครับ Stan Smith เนี่ยเคยถูกเลิกขายไปแล้วครั้งหนึ่งนะในช่วงประมาณแบบปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง ประมาณเนี้ยคือคือเลิกขายไปเลยอ่ะก็คือไม่มีการขาย Adidas บอกว่าจะแบบไม่ได้ผลิตต่อเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราจะแทรกวิดีโอไปให้คือมันจะมี commercial ตัวนึงที่เหมือนกับว่าเป็นการแบบบอกว่าเฮ้ย Stan Smith กลับมานะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกนะครับว่า Adidas Stan Smith เนี่ยมันถือว่าเป็นหนึ่งในไอคอนนะของวงการ sneaker ที่แบบ sneaker จ๋าๆมากเลยนะแล้วก็เป็นหนึ่งในรองเท้าที่เคยเป็นรองเท้าเทนนิสมาก่อนนะแล้วถูก move ตัวเองเนี่ยมาอยู่ในฝั่งแฟชั่นเนาะอ่าจริงๆแล้วครับต้องบอกว่าพัฒนาการของ Stan Smith เนี่ยมันมีแบบมันมีแบบเยอะมากๆแบบเยอะโคตรๆนะเพราะว่าถ้าเราไปนับดูอะครับจำนวนแค่แบบ limited edition ของ Stan Smith อย่างเงี้ยถ้าจะให้นับอะมันมีแบบเกือบๆจะร้อยแล้วมั้งไปแบบไป collab กับคนนั้นคนนี้รวมถึงแบบแต่ละเวอร์ชั่นต่างๆครับมันมีแบบเยอะมากเยอะจนแบบเราก็ยังนับไม่ไหวเนาะแต่ว่าโดย โดยรวมแล้วครับ Adidas Stan Smith เนี่ยถือว่าเป็นแบบหนึ่งในโมเดลคลาสสิกเนาะแล้วก็สีคลาสสิกจริงๆของ Stan Smith เนี่ยมันคือตัวรองเท้าขาวแล้วก็ตรงบริเวณลิ้นแล้วก็ตรง ตรงส้นเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับก็ณปัจจุบันนะครับ Stan Smith ก็ยังถูกวางขายต่อไปเนาะก็ยังมีการแบบถูกวางขายต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ย Adidas ได้มีการแบบเพิ่มสิ่งหนึ่งเข้าไปใน Stan Smith ก็คือว่าอยู่ในมี Parley ที่ว่า Parley Collection Parley Collection คืออะไร Parley Collection มันคือสิ่งที่ Adidas พยายามจะบอกพวกเราทุกคนว่ารองเท้า Stan Smith นะครับ ทำมาจาก material ที่เป็นวัสดุรีไซเคิลเนาะซึ่งเขาก็ตั้งเป้าว่าเขาจะพยายามใช้วัสดุรีไซเคิลเนี่ยให้ได้มากที่สุด ตอนนี้เราก็พยายามหาข้อมูลอยู่ว่าเฮ้ยไอพาเล่มันใช้เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีข่าวแว่วๆมาว่า Adidas เขาตั้งเป้าว่าจะให้ Stan Smith นะครับใช้อ่า material ที่รีไซเคิลได้หรือแบบ material ที่แบบมาจากพลาสติกในท้องทะเลเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ก็ต้องบอกนะครับว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยก็ถือว่า Stan Smith เดินทางมาแบบใช้คำว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม อ่ะนะมาณปัจจุบันเนี้ยก็ใช้คำว่าร่วมจะโห มันกี่ปีแล้วมัน สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีแล้วด้วยซ้ำมั้งเนี่ยมันถือว่าถือว่านานมากเลยครับกับรองเท้ารุ่นรุ่นนึงเนี่ยที่อยู่มานานขนาดนี้เนาะแล้วก็ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งเป็นไอเทมที่เราคิดว่าหลายคนนะอยากได้แล้วก็หลายคนมีอยู่แล้ว ก็ยังไงก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปดูตามช็อปตามอะไรต่างๆได้เนาะก็ถือว่าเรามาช่วยเขาโปรโมทหน่อยๆแล้วกันกับช่วงนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่ฟังจบแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ <laughs> แหละรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าใครจะคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราจะพยายามเข้ามาดูมาเข้ามาตอบให้มันบ่อยๆขึ้นเนาะส่วนใครที่นึกภาพรูปไหนไม่ออกเราจะแทรกรูปไปให้ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ